โธ่เอ้ยโปเกมอนของฉันน่ะแกร่งกว่าแกอีกเว้ย
เย้สุดยอดเลยอะ
<laughs> งั้นการ์ดของแกก็ตกเป็นของฉัน เฮ้ยนั่นมันชาแมนเดอร์แล้วก็ปิกาจูน่ารักจุงเบยอะ
ปีกาปีกา
<laughs> ปิก้าบ้านไปกันนะสิหน้าตานี่ไม่ให้กับเสียงเลยนะ <laughs> โอ้ยหาว่ะหามาก
โอ้ยขำอะไรอ่ะ <laughs> ให้สมน้ำหน้าไปบีบสิวก่อนซะไป ไปเหอะ นี่ฉันมีตังค์แล้วนะแล้วเธอมีเท่าไหร่ ปีกาปีกาขอดูหน่อย อุ๊ยโอ้ปิกาจู โหได้ตั้ง199 200เฉยเลยงั้นเราก็มาซื้อของกำจัดสิวกันก่อนนี่ไงมาดูดสิวกันเลยฉันขอลองก่อนเลยก็แล้วกันนะเฮ้ยมาดูดหนังหน้าเฮ้ยดีนะเนี่ยที่ฉันไม่มีสิวแต่สิ่งที่ฉันมีก็คือสิวหัวดำเนี่ยดิวะ อ๋อรู้แล้วสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเจ้าแผ่นลอกสิวไง รอสักครู่ ดูดิเป็นรอยจุดเลยอ่ะ น่ารักจุงเบยเอาล่ะปิกาลอกดีกว่าอุ้ยไงปิกาจูหน้าฉันเป็นไง สุดยอดไปเลยให้ตกคังแงะงั้นก็มามาร์กหน้ากันต่อเลยนะปิกา นอนดีกว่าเรา และได้เวลาแต่งหน้า เราจะใส่เซรั่มซะก่อนพอแห้งแล้วก็ใส่รองพื้น retouch contour concealer ก็มาด้วยแล้วก็เน้นสันจมูกจากนั้นก็ใส่ไฮไลท์ blend เลยจะ blend ปัดแก้มซะหน่อยทาลิปบาล์มให้สดชื่นเขียนคิ้วติดเทปซะหน่อย อ่ะใช้สีเหลืองดีกว่า แล้วก็ใส่สีส้ม แล้วก็ใส่ไฮไลท์สีฟ้าใส่ความทองเข้าไป ใส่อายไลเนอร์เด้อ ปัดขนใต้เด้งซะหน่อย ลิปสติกฉันเลือกแก อันนี้ลิปสติกของเธอ อ๋อลิปสติกปิกาจูและลิปสติกให้โตขังเงี้ย เย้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 เราเป็นโปเกมอนที่สวยที่สุดเดี๋ยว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 นี่เธอจะบ้าเหรออุตส่าห์แต่งหน้าแล้วต้องแต่งตัวสิยะ เดี๋ยวฉันจะสั่งเสื้อผ้าใหม่ อันนี้ดีไหม อันเนี้ย โอ้โหท็อปก็สวย รสมากเลยเธอ
Wow.
เหมือนจะลืมอะไร อ๋อ มีหางยังไงเหรอ <laughs> ขอบใจนะจ๊ะชาแมนเดอร์ให้โตขังไงตาเธอแล้วนะจ๊ะเปกาเปกา โอเค นี่ลองเลย สวัสดีทุกคนจำพวกเราได้หรือเปล่า ปีกา
Wow.
ปิกาจู ใคร
โอ้ยเธอไม่รู้จักได้ยังไงบ้านนอกเหอะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนจะไปสนใจมันทำไมเนี่ยเน่ดูดิเนี่ยเยอะเลยนะเฮ้ยทุกคนดูดิ ฉันอุตส่าห์ไปแข่งมา
เนี่ยอยากจะได้การพวกเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนดูดิดูนี่ฉันได้การ์ดปิกาจูกับชาแมนเดอร์แล้วนะไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
<laughs> งั้นพวกเราไปแล้วนะปีก้า
แก มันนี่เดี๋ยวนี้เลยเข้าไปอยู่ในโปเกบอลซะ ปิกาจูแกรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเจอกับอะไร
ปิกาจู
อ๋อดึงเล็บออกมาก่อน
ยาเหมียว ปิกา
เฮ้ยจับได้แล้ว <laughs> มาเป็นกลุ่มเลย
ปีกา ฉันอยู่ที่ไหนอะ <laughs> ฮิโตะคังเงะเองไงวันดีปิกาจูอุ๊ย เดี๋ยวฉันช่วยนะ ขอบใจนะบอบโซไม่เป็นไรจ้าหวัดดีปิกาจูอ้าวหวัดดีพ่อแก่คนเดียวเลยนะไอเหมียว
เฮ้ย
เหมียว
และตอนนี้เราก็ได้โปเกมอนดีๆแล้วล่ะ
อี ทำไมมีแต่ใยแมงมุมทั้งนั้นเลยล่ะถ้างั้นก็ได้เวลามาทำความสะอาดแล้วปีกา อ๋อรู้ล่ะเราจะวาดแบบซะก่อน โปเกบอล โอ้ สวยจังเลยฉันชอบอ่ะปีกาขอบใจนะโปเกบอลโอ้
Huh?
โอ้ฮิโตะขังเง ขอลองหน่อยได้ปะอันนี้เหรอปีกะได้เลย ฉันแขนสั้นอะยืดมาอีกสิโถ่เอ้ยฮิโตะขังเงเธอนี่ไม่พยายามอะไรเอาซะเลยนะอ๋อรู้แล้วนี่จับให้ดีนะฮะได้แล้ว
ฮะ
ฉันได้แล้วล่ะ อะ โอ้เธอดีมากเลยอะ เป๊ะเลยปีกะอะ <laughs> สุดยอดฮิโตคาเงะ
เหมียว
เย้ อ่ะบาบาโซร์ตาเธอแล้วนะ อ่ะขอบใจนะจ๊ะ ดูดิดู ชาดา <laughs> น่ารักเลยใช่เปล่า
ฉันเองก็อยากจะแปลงร่างบ้างนะเหมียว
อ่ะเอาไปเลยฮะ
ฉันได้แล้วล่ะและมันก็จะไม่กลับไปหาแกอีกเหมียวเฮ้ย เหมียวเหมียวดูดีมาก
ปีกาปีกา นายน่ะ up level ได้แค่2เองเหรอวะเราน่ะมีพัฒนาการตั้ง3ขั้นเลยนะ
ฮะเหมียว เฮ้ยไอ้โปเกบอลนี่นะนี่นี่เหมียว
<laughs> สมน้ำหน้าปีกาปีกา โถเอ้ยในโปเกบอลนี่มันทั้งเล็กนั่งตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้อ๋อรู้แล้วงั้นเราก็ต้องใช้เจ้านี่ยังไงล่ะ ฮะดูสิ สวยนะ เฮ้ยฉันเองก็ชอบอ่ะแต่ว่าของฉันจะทำมาจากไม้ เฮ้ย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  ระวังหน่อยจะได้ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย จะว่าไปแล้วเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอของฉันสักครู่นะ เรียบร้อย
เฮ้ยเหมียวเมื่อไรมันจะคมสักที โอ้เจ๋งจังเลยฉันเองก็อยากได้ รับเล็บตรงนี้สนุกเป็นบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะฮะไอเหมียวคิสซี่ปิกาจู
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหมียว
คิดสิคิดคิดสิ
ยายปิกาจูแก เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อรู้แล้ว นี่ยังไงล่ะใส่ไว้ในนี้ดีกว่าใส่จอยเกมเข้าไปด้วยเช็คเช็คเช็คโปเกบอลจงออกมา เฮ้ยดีจัง ฮึบฮะยะฮะยะ เล่นเองนี่มันน่าเบื่อจังเลยใครอยากจะเล่นกับปีก้าบ้างฮะฉันมาแล้วอุ้ยฉันเองก็อยากจะเล่นน่ะ อ่ะอันนี้ของเธอแล้วก็ของเธอ ไปเร็วค่ะปีก้า สุดยอดเลยเย้บอบาซอ
เหมียวทำอะไรอ่ะน่าเล่นจังเลย
เย้เสมอกันแล้วปีก้า
โธ่เอ้ยมีความสุขกันนักใช่ไหมนี่
เฮ้ยลืมจ่ายค่าไฟอีกแล้ว
สมน้ำหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเฮ้อ
เร็วเข้าปิกาจูเรื่องแค่นี้ง่ายๆเธอจัดการหน่อยสิ ปิกาจู ปิกาจูอยู่ไหนคนไหนเจอปิกาจู เอาเจ๊จะกลับมาอีกแล้วเหรออยากโดนไงเรื่องนี้ฉันมีตั้งหลายตัวเลยจะบอกให้ ได้เจโอโดด คนเก่งเนี่ยไม่ต้องพูดมากหรอกนะปิกาจูแกน่ะโดนจับแล้วฮะ เมื่อกี้ฉันไปร้านปริ้นมาเนี่ยปริ้นแล้วเรียบร้อยหมายจับแกยังไงล่ะเฮ้ยแกจะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แกน่ะขโมยของยังไงล่ะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะ ปิกาจู
ไม่ใช่ฉันนะเปก้าไม่มีคนใส่ร้ายฉันนะ
ไปสำนึกผิดในคุกโน่นไป ปิกาจู ไหนมาดูสิว่าแกน่ะซ่อนอะไรไว้ เจอเลยหลักฐานเนี่ย อ่ะเอาหมายเลขแกไป แล้วก็อยู่นิ่งๆฉันจะถ่ายรูป เอาเอ้ยกล้องเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ยเอ้ยตาฉัน แกคิดว่าฉันมาเล่นๆเรื่องไงเนี่ยฮะปิกาจู อยู่นิ่งๆเลยนะ
ฮะ เฮ้ยทำแบบนี้กับปิกาจูได้ไง
จะทำไมล่ะถ่ายเลย เฮ้ยนี่แกเอาขนมมากินอีกแล้วเหรอ ฉันก็ค้นตัวแกแล้วนี่นะไหนมาดูซิว่าซ่อนอะไรอีก นี่เนี่ยเอาออกมาให้หมดเลยอ่ะ ไปอยู่ในคุกซะ เฮ้ยแก เงียบๆไว้นะเว้ยเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกล่ะ
เฮ้ยมีคนมาเปล่า
เจ็บชะมัดเลยอ่ะ เธอช่วยฉันหน่อยดิ
เฮ้ยเก๋เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ไม่ได้ออกไปดังคู่หรอก มาเร็วเข้าเหมียวเร็วเข้า
ผมจัดการให้แล้วครับ เอ้ยเตือนนอนอยู่นั่นแหละ <laughs> ฉันก็บอกแกแล้วว่าแกทำอะไรไม่ได้หรอก เอาไอ้เหมียว อยากกินข้าวหรือยังล่ะ อยากกินข้าวแล้วมีอะไรให้กินบ้างอ่ะอันนี้กินเลย อี มันกินได้เหรอเจ๊ ฉันก็ไม่สนหรอกเว้ย กินให้อร่อยนะปิกาจู
ขอหน่อยนะ นะดานะ
อุ๊ยแกนี่น่ารักจังเลยนะ อันนี้ กินไหมล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยเจโอโดจัดการมาเลย แกน่ะกินแค่นี้ก็พอละ
กาปีปิกาจูปิกาปิกา
อุ้ยอร่อยนะเนี่ย อันนี้ก็อร่อยเฮ้ย
ฉันรู้แล้ว
เฮ้ยไอ้โปเกมอนบ้าเอ้ย ทางสะดวกแล้ว <laughs> ไปส่งพิซซ่าดีกว่า โอ้ยพิซซ่านี่เหมียวเอาไปเลย
เดี๋ยวโอ้ยได้กินสักที
เฮ้ยได้ของมันด้วยนี่วะ เหมียวเร็วๆสิเว้ยเนี่ยตะไบเลยอ๋อไม่ใช่ตะไบเล็บเหรอใช่ที่ไหนกันเล่า เร็วสิ
เฮ้ยกำลัง
ทำอยู่ เฮ้ยจะไปก่อนนะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะฮะเอามาเน่เหรอไอ้เหมียว เฮ้ยยายไดอาน่ายายหน้าแก
นี่คือตำรวจเราจะมาตรวจคุกแห่งนี้
ท่านผู้การมาตรวจคุกอย่างนั้นเหรอคะนี่ไงเชิญได้เลยค่ะ
ปิกาปี
ดูไม่ค่อยดีเลยนะ คุกเนี่ยมันก็แคบเกินไปอ่ะ โอ้ยนี่คุณบริหารยังไงเนี่ยไม่ผ่านอย่างแรงเลย เดี๋ยวผมจะไปฟ้องก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เนี่ยผมขอไล่คุณออก เอาตราตำรวจมาเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยแก เฟียว ไอวี่ จะไปไหนอ่ะ
นี่ไอ้พวกหลอกลวง ไปเลยจิงกะลี่พ็อป
ทำไมไม่ได้ผลเลยล่ะ
<laughs> ฉันมี AirPods ยังไงล่ะของแพงนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ เพิ่ม speed ความดัง
ฮะจิงกะลี่พัฟ ทำไงดีเนี่ยไปเร็วเข้า เอ้ยเบื่อจังฉันอยากได้ปิกาจู เธอเนี่ยเป็นตัวโปรดของฉันเลยนะ
เจกะลี่พัฟ
เฮ้ยนี่เธอรำคาญอย่ามากอดกันได้ไหมเนี่ย หิวข้าวเหรอนี่ไม่ได้โฆษณาเลยนะจ๊ะอาหารเม็ดสำหรับโปเกมอน เท่เลยครับของอร่อยแบบเนี้ยโปเกมอนก็อดใจไม่ไหว ซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
ไม่เห็นอร่อยเลย
อะอะไรไม่กินอย่างงั้นเหรอ
อยากกินอันนี้มากกว่า
ฮะอะไรไม่ให้เฟ้ย
โจขอกินหน่อยสินะ
เฮ้ยนี่เธอกินของฉันนี่หว่า
ฉันจะกินนะทำไม
โอ้ไม่ได้กินเลยเราอุตส่าห์ซื้อมาเฮ้ยขนมโปเกมอนนี่มันอร่อยสุดๆไปเลยอะ คอลเลกชันของเราก็เกือบได้ เหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น เย้สำเร็จแล้วล่ะ เฮ้อ ตัวที่39เรายังไม่ครบอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันต้องไปเก็บยายจิงกะลี่พัฟมาให้ได้ อ๋อ เหมือนจะจำได้อะ ไอ้หมอนั่นมันมีโปเกบอลสีชมพูนี่นะเอ๊ะแต่ว่าหน้าตาหมอนั่นเป็นยังไงกันนะ รู้ละ โอ้ปิกาจูยิงกระแสไฟฟ้าได้เท่ระเบิดเลยอ่ะ <laughs> จริงเลยพัฟ เธอเองก็สามารถยิงได้ด้วยใช่ไหม มายิงเลย เอาเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยวะ นี่เธอดูนี่สิ พลังอัลต้าเลยนะเธอน่ะทำอะไรได้บ้างโชว์ฉันหน่อยสิ
จริงอะไรบ้าง
เฮ้ยมันจะระเบิดตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ย ร้องเพลง มันจะมาร้องเพลงคาราโอเกะอะไรตอนนี้
จิงกะลี่พาว
ได้เวลากินข้าวแล้วเหรอ น่ากินจังเลย กินให้อร่อยนะจิงลี่พัฟ
อร่อยนะเนี่ย
เอ้าแล้วใครมาเนี่ยก็ไม่ได้นัดใครนี่หว่านี่มันเนตรนารีที่ไหนวะเนี่ยหน้าแก่สุดๆไปเลยอะ แบบนี้ต้องเปิดสิครับสวัสดีจ้าเชิญเลย
ซื้อคุกกี้ไหมคะถ้าซื้อแล้วแถมฟรีบุญขึ้นสวรรค์ค่ะ
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะ เจงกะลี่พัฟอยู่ที่ไหนเอามันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ไม่เอาอ่ะ ไม่ให้อย่างนั้นล่ะแกจัดการมันสิไปหาจิงกะลี่พัฟมาให้ฉัน
ได้เลยค่ะเจ้านาย อ๋อเจอแล้ว ฉันไม่มีนิ้วอ่ะจะหยิบยังไงวะเนี่ย อ๋อรู้ละ
ต้องเป็นของฉันนะแกเข้าใจไหมอะไร
เอามาแล้วค่ะเฮีย
คอลเลกชันของฉันก็ครบแล้วล่ะ อ้าวเฮ้ยมันไปไหนแล้ว ไปจัดการมันสิ มันน่าจะอยู่แถวนี้ล่ะจริงไหม
จริงค่ะเฮีย
อยู่นี่อ้าว เฮ้ย มันไม่อยู่ตรงนี้นี่แกหาฉันอยู่อย่างนั้นเหรอมาเริ่มคอนเสิร์ตกันเลยเจงกะลี่พัฟ เฮ้ย ทำไมมันสั่นแบบเจ้าเข้าแบบนี้เหรอ
เฮ้ยปล่อยฉันออกไปนะ
จะถึงท่อนโซโล่แล้วนะจ๊ะ
จิกกะลี่พัฟ
ไม่นะไม่
เจ้านายคะฉันทนไม่ไหวแล้ว
มา Yes.
Oh.
จิงกะลี่พัฟจริงๆแล้วแกเนี่ยมีประโยชน์เหลือเกินนะ
เย้จิงกะลี่พัฟดีใจ
เราน่ะมาเปิดคอนเสิร์ตกันอีกเนอะ
ปิกาปิกา
เฮ้ยปิกาจู นี่แกเลิกกินขนมขบเคี้ยวได้แล้ว ไหนมาดูซิ3 เดือนมาเนี้ยเพิ่มกี่กิโลแล้วเนี่ยฮะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็จะไปเห็นได้ยังไงพุงแกมันยืดขนาดเนี้ยไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเร็วเข้ากระโดดเลย1 2 1 2ใช่ใช่ใช่ให้มันได้แบบนี้สิเว้ย
กระจู
ไม่กินน้ำเปล่าซะ
อีมันไม่อร่อยอ่ะ ปิกาจู หลับดีกว่า
นี่แกจะหลับไม่ได้นะโว้ยเร็วเข้าปันเร็วฉันเกือบจะชนะแล้วเนี่ยแล้ว เฮ้ยนี่ทีวีมันดับแล้วเนี่ยนี่แกนี่มันขี้เกียจจริงๆเลยนะปิกาจู
อ๋อรู้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบังคับให้ยายเนี่ยออกกำลังกายซะละ นี่ยังไงล่ะ เร็วสิเออใช่ โอเคมา train กันได้แล้วเหมียว เร็วดิเร็วนับถอยหลังแล้วนะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่ชอบเอาอะไรวะเร็วสินี่เดี๋ยวเขาจะแข่งกันแล้วนะเฮ้ย เร็วดิ ไม่เอาอ่ะ
Okay.
แล้วนมเนี่ยเป็นไงดีไหม
เฮ้ยนม
ใช่แล้วเหมียว รับเล็บเลยจะได้ไปขวนหน้ามันยังไงล่ะเออใช่ เจ๋งเลยเออเจ๋ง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  ใช่เหมียวแกจัดไปเลยฉันจะรออยู่ตรงเนี้ย เก่งมากเก่งมากอ่ะดื่มนมซะหน่อยนะ ที่นี่หาของในกองผ้าดิ อ่ะเอาเลย โอ้โหเก่งมากเลยอะเหมียวไหนมาดูเด อ่ะตามเลเซอร์ไปเลย แมวทำนากับแมวโปเกมอนมันก็คล้ายๆกันเหรอวะ เอาเฮ้ยเลเซอร์เป็นอะไรฟะเนี่ย โอ้ยไอ้เหมียวแกเก่งมากแกน่ะผ่านแล้วนะอยากเข้ามาอยู่ในนี้เปล่าโอเค
ปิกาปิกา
เฮ้ยปิกาจูฉันน่ะเผลอไม่ได้เลยนะแกเนี่ยหาของกินตลอดเลยเดี๋ยวหน้าก็บวมหรอกดูสิเราจะต้องไปแข่งแล้วนะ อ่ะเอานี่ไป ขยับสิเว้ย
ปิกาปิปิกาปิกา
ทีนี้มาบริหารหน้าท้อง เร็วเข้าปิกาจูแล้ว1 2 1 2 1 2เร็วโอเคไปยกบาร์ดิ ทำได้ดีมากปิกาจู และนี่แก ใครสั่งให้แกหยุดฮะยกขึ้นมายกแกนี่เป็นโปเกมอนนะจะอยู่เฉยๆได้ยังไงโอเคดีมากดีมากปิกาจู โอเคได้เวลาเรียกมันกลับคืนแล้ว แกเนี่ยไม่รอดแน่ไอหัวปูเพราะว่าปิกาจูเนี่ย train ร่างกายมาพร้อมแล้ว โมอยู่นั่นแหละยายเจ๊เนี่ย เฮ้ยนี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยสู้เขาสิเว้ย เฮ้ย หมายความว่าไงเนี่ยเหมียวจัดการเลย เฮ้ยแล้วนี่อะไรวะ bye bye นะเจ๊เย้ ชนะแล้ว ปิกาจูเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ปิกาจูปิกาปิกาอร่อยจังเลย
ใช่แล้วใช่แล้วไม่ว่าเธอจะอ้วนหรือผอมฉันก็ชอบเธออยู่ดีปิกาจู
ปิกา
เฮ้ยนี่ฉันเห็นผีหรือเปล่าวะเนี่ยผีสมัยนี้สีเหลืองอะ
คือฉันเลี้ยงยากนะรู้เปล่า
ไปก็ได้
โอ๊ยโทษที
ไม่เอาไม่เอาแกเนี่ยเข้าไปอยู่ในโปเกบอลเลย เรียบร้อยยังไงก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
เฮ้ยที่นี่มันดูน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะดีนะที่ยังมีของกินอยู่อ่ะ
ฟิลแกอายุ30แล้วไปทำงานทำการเหรอไปหางานทำได้แล้วลูก เอาเฮ้ยแม่แม่ทำอะไรเนี่ยทำความสะอาดบ้านเลยอย่างน้อยอ่ะ โอ้ยแม่อ่ะ โอ้รู้แล้วปิกาจูฉันเลือกเธอ
ปิกาปิ
ช่วยทำความสะอาดให้หน่อยดิโน
ปิกา
แม่จ๋าแม่ happy ยังอ่ะ เก่งมากเลยลูกรักแต่ว่าแกน่ะลืมเก็บเจ้านี่เดี๋ยวแม่เก็บให้นะลูก เฮ้ยเฟียว อุ๊ยโทษทีครับแม่
ปิกา
เฮ้ยพวกแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะและนี่ก็คือการปล้นเอาเงินมาให้หมดเลยรู้สิวะเร็วสิได้อันนี้เอาไปแป๊บหนึ่งนะเฮีย อุ้ยอะไรเนี่ยน่ารักจุง น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะ
จับเพลินเลยอ่ะ
ปิกาจู ให้จัดการโจรไม่ใช่มาล่อโจรแบบนี้เข้าใจปะ
อ๋อเหรอ ขอโทษทีนะ
แกน่ะโดนจับแล้วเฟ้ย bye bye นะปิกาจู
ขอบคุณนะคะฟิลอันนี้ฉันได้การ์ดไปเลย
อุ้ย ดีจังอะ อุ้ยได้ดูหนังสักทีอะเดี๋ยวก่อนห้ามเอาขนมเข้าไปเข้าใจปะ ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วล่ะ นี่พวกเธอช่วยฉันหน่อยสิอันนี้อะเอาขนมไปยังไงก็ซ่อนขนมไว้ให้ด้วยนะปะซ่อนตัวไว้ในบอลได้เลย มาออกมาได้แล้วขอบใจนะ โอ้โหนี่กินหมดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยกินเก่งจริงๆจะเลี้ยงไหวหรือเปล่า